สวัสดีครับผมเพื่อนๆสวัสดีพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยครับผม ยามบ่ายๆก็เข้าสวนเข้าไร่เหมือนเดิมครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนที่ไร่นะครับผม ไร่แก้วมังกร เกษตรผสมผสานของผมที่ทำไว้นี่แหละครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในสวนฮะวันนี้ก็น่าจะมาได้หญ้านะครับผม บริเวณโคนต้นฝรั่งซะหน่อยนะครับได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปขณะนี้ก็บ่ายๆน่าอยู่ที่บ่ายสามโมง นิดๆนะครับผม บรรยากาศดีๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมครับหน้าฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมหน้าฝนนะครับผม ก็เดินดู แก้วมังกรก็จะมีมดขึ้นเนี่ยมดคันไฟอีกแล้ว ตัวเล็กๆเนี่ย เยอะเลยฮะ เดี๋ยวต้องจัดการซะหน่อยแหละต้นสองต้นนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกิน กินหมดเลยฮะการเกินกัดกินหมดเลย เดี๋ยวจัดการซะหน่อยดูท้องฟ้าซะก่อนครับครึ้ม เมฆฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้ก็อยู่ในสวนนะครับผม ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายก็มาได้หญ้านะครับผม ออกสักหน่อยนะฮะ บริเวณโคนต้นฝรั่งนี่แหละฮะ ไม่ไหวแล้วเยอะเหลือเกินนะฮะ ส่วนนี้ก็ ต้นข้าวโพดก็เจอหนอนแทะซะแล้วฮะ หนอนแทะซะแล้วต้นข้าวโพด นี่ฮะก็จะจัดการโซนนี้ฮะ ได้หญ้าดึงหญ้าทิ้งซะหน่อย โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนจะตก <coughs> มาดูต้นไอ้แก้วมังกรผมต้นเมื่อวานที่ผมจัดการหมดไปก็มาอีกเหมือนเดิมครับนี่ หมด เนี่ยหมดทั้งนั้นนะนี่ หมดกันไฟเดี๋ยวจะต้องเจอ น้ำส้มควันไม้ซะหน่อยแล้วอย่างนี้ ช็อกเอามาอยู่ เจอกัดกินซะเรื่อยเลย โอเคครับผม เดี๋ยวขอทำกิจกรรมยามเย็นก่อนได้หญ้าไอ้ยามบ่ายๆครับบ่ายสาม ได้หญ้าต้น ฝรั่งซะหน่อยให้เขาซะหน่อยนะครับก็จะเก็บลูกเขาอย่ากลัวก็เข้ามาในสวนเราอีกแล้วครับกลัว กลัวก็เข้ามาในสวนเราอีกแล้วนะครับ โอเคขออนุญาตทำกิจกรรมยามบ่ายๆกันครับผมโอเคครับผมสวัสดี ยามบ่ายๆนะครับเพื่อนๆโอเคครับ โอเคครับผมสวัสดีอีกครั้งครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สวนนะครับตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็นนะครับผม หกโมงเย็นพอดิบพอดีนะครับนู่น ไปหมดแล้วนะครับพระอาทิตย์ แสงไปหมดแล้ว เหลือแต่ก้อนเมฆ ที่จะมากับน้ำฝนนะฮะนู่น ที่จะมากับน้ำฝนนะฮะ ดูซะก่อน นะครับผม โอเคครับผม เราก็อยู่ที่สวนยังอยู่ที่สวนอยู่เหมือนเดิมครับก็วันนี้ก็ ไม่ได้ดายหญ้าใช้คำว่าถอนเอาดีกว่า ถ้าหญ้าถ้าดายหญ้าไม่ได้เรื่อง ไปทั้งดินทั้งหญ้าโอ้โหดินไปเยอะเลย ก็เลยใช้ถอนเอาก็ได้ประมาณได้สี่ห้าสี่ต้นหรือห้าต้นสี่ต้นวันนี้ นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดายต่อนะครับผม ส่วนฝรั่งบางต้น ส่วนนี้ผมว่าน่าจะพอห่อแล้วฮะเดี๋ยวลูกข้างๆน่าจะตัดทิ้ง น่าจะตัดทิ้งสักสี่ลูกนะเหลือไว้แค่ลูกเดียวนะครับลูกตรงกลางนะครับ ลูกที่ใหญ่กว่าเขา นะเพราะกิ่งนี้ น่าจะรองรับได้แค่ลูกเดียว นะครับผม บางต้นเอ้บาง นี่ครับ ผมก็ได้ตัดทิ้งไปบางต้นนะครับผม บางต้นลูก บางลูกผมก็ต้องตัดทิ้ง ว่า กิ่งหนึ่งก็ น่าจะเอาแค่ลูกเดียวครับไม่เอาเยอะถ้ากิ่งใหญ่หน่อยก็น่าจะสองลูก แต่ถ้ากิ่งเล็กๆแต่ก็เพียบเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เริ่มตัดแต่งกิ่งแล้วนี่ตัดออกไปแล้วเริ่มตัดแล้วแต่ลูกบางลูกก็ไม่สวยมากนะครับผม ลูกบางลูกก็ไม่สวยมาก <coughs> นะฮะ เดี๋ยวจะทดลองตัดไปเรื่อยๆฮะ ตัดเหลือไว้แค่ลูกเดียวลูกไหนที่เราจะเอาอย่างเช่นลูกนี้ นะฮะ ลูกไหนที่เราจะเอา เราก็ เก็บไว้นะครับ นี่ผมก็ตัดทิ้งฮะ นี่ ตัดทิ้ง อันนี้ลูกใหญ่ คือเขาติดกันสองลูกลูกใหญ่ก็เลยสละไปสักลูกหนึ่งฮะ สละไปสักลูกหนึ่งนะครับผม ก็หลายลูกอยู่พอสมควรนะฮะ ลูกฝรั่งที่ตัดทิ้ง ทดลองตัดดูครับ ยังไม่เคยนะฮะ ยังไม่เคยตัด ก็เลยว่าลองตัดดูสักหน่อยเนี่ยฮะเดี๋ยวในอนาคตกิ่งนี้ก็ สองกิ่งนี้ก็น่าจะเอากิ่งละลูกพอนะครับ อันไหนเกินมาก็ตัดทิ้งนะครับผม ฝรั่งเราวันนี้ก็มา ใช้ก็มาถอนหญ้าครับ ถอนหญ้าได้สี่ต้นวันนี้ <coughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นมันนะครับ มันห้านาทีแล้วก็มันเหลืองอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ตัดทิ้งนะครับแต่เขาก็ออกดอกเรื่อยนะนี่ แตกยอดออกดอกแตกยอดออกดอก นะนี่ สวนพริกก็พรวนดินให้เข้าไปด้วยเลยครับ พริกที่สวนก็ได้ถอนหญ้าเป็นบางส่วนนะ บางส่วนก็ยังไม่ได้ถอนนะครับ วันนี้ก็นั่ง นี่ฮะต้นนี้ ต้นนี้ จะได้ถึงสามลูกหรือเปล่าไอ้กิ่งนี้ ผมว่าน่าจะลูกเดียวก็น่าจะพอแล้วฮะ เนี่ยดกกันผู้เลย เดี๋ยวต้องตัดทิ้งซะหน่อย พรุ่งนี้จะพรุ่งนี้ก็จะมาถอดหญ้าเหมือนเดิมครับ น่าจะมาแต่เช้าๆหน่อย พรุ่งนี้ วันนี้ก็ได้อยู่แค่สี่ต้นนี้นะครับผม ก็มาประมาณบานบ่ายสอง กว่าๆกิ่งนี้ผมว่าน่าจะเอาไว้สักสองลูก กิ่งนี้ แต่ก็ไม่รู้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ได้หรือเปล่าแต่ทดลองดูครับทุกอย่างคือการทดลองครับการเกษตรคือการทดลองเราไม่รู้เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผม ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับผม เรียนรู้ไปนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มฉีดปุ๋ยทางใบแล้วครับ เพราะปุ๋ย สูตรสิบห้าเสมอเสมอก็ใส่ปุ๋ยทางใบก็ใส่ครับ จะเริ่มละนะครับแต่ก่อน ใส่แต่ปุ๋ยพวกปุ๋ยเม็ดปุ๋ยทางดินอย่างเดียวครับ <coughs> ปุ๋ยทางใบเราไม่ค่อยได้ใส่ <coughs> ลองดูครับ เห็นเขาครับ ใครทำ แบบว่าถ้าได้ผลผลิตดีเราก็ เอาอย่างเขาครับเอาแบบเขา เอาอย่างเขาอันไหนที่ดี เราก็เอามาใช้อย่างไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอามาใช้ หรือไม่นำมาใช้เลย ในการ ใช้ชีวิตรวมถึงการทำเกษตรด้วยนะครับผม นี่ฝรั่ง ส่วนโซนนี้นะครับ ก็ยังพรุ่งนี้โซนนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ น่าจะจัดการไป พรุ่งนี้ก็น่าจะจัดการโซนนี้เหลืออีกประมาณสิบต้นครับ อันนี้สี่ สองสี่หกเจ็ดเหลืออีกสิบเอ็ดต้นครับ เหลืออีกสิบเอ็ดต้นที่ยังไม่ได้จัดการนะฮะดูหญ้าซะก่อน ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อืม เอาออกซะหน่อย ส่วนกิ่งนี้ผมว่าเดี๋ยวผมก็จัดการให้ สองลูกนี่ สองลูกข้างๆนี่ เดี๋ยวผมก็จัดการโอ้โหนี่ก็อีกลูกหนึ่ง โอ้กิ่งนี้มีสองลูก กิ่งนี้มีสองลูก เพียบครับ ฝรั่งเรา ฝรั่งกิมจูนะครับ อีกไม่นานก็พร้อมจำหน่ายพร้อมห่อพร้อมจำหน่ายพร้อมกินพร้อมรับประทาน นะฮะ ใส่ปุ๋ยทางใบแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอเข้าไปให้เขา เดี๋ยวขอถอนหญ้าก่อนครับ ขอจัดการถอนหญ้าซะหน่อย หญ้ารกเหลือเกินนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในสวนนะครับผม โอ้ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีหญ้า ตรงนี้หญ้าหายหมดนะฮะแต่ฝรั่งก็ยังดกเหมือนเดิมนะครับ ฝรั่งในสวนเรามีทั้งหมดสี่สิบต้นนะครับโซนนี้ที่หนึ่ง แล้วก็โซนโน้นที่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ ส่วนโซนนี้ ข้าวโพดก็งามดีจังฮะในสวน ข้าวโพดก็งามดีจังรวมถึงหญ้าก็งามงามครับ หญ้าก็งามงามแมลงศัตรูพืชก็เยอะเยอะนี่ฮะ จะจัดการกันสักหน่อยแมลงศัตรูพืช เนี่ย แมลงศัตรูพืช ส่วนนี้ก็ได้เป็นบางส่วนนะนี่ก็แม่เขามาถอนหญ้าไปฮะ ถอนหญ้ารอบๆไป ไม่งั้นไม่ไหวได้ไม่ไหวถอนเอาครับ ได้หญ้าไม่ไหว ถากไม่ได้ ถากแล้วเหนียวดินมัน ชื้นนะครับเจอฝน นี่ก็เพียบฮะ ดูซะก่อนดูดอกซะก่อนฮะ ดูดอกซะก่อนนะครับ เพียบครับ พรุ่งนี้จะต้องจัดการซะแล้ว เจ้าลูกข้างๆเอ๋ย นะครับ ปลูกคละเคล้ากันไปครับฝรั่งครับ พุทราทุกอย่างในสวนนี้ มีหลากหลายฮะ มีห้าหกเจ็ดอย่างได้แล้วฮะในสวน ห้าหกเจ็ดอย่างละหนึ่งฝรั่งสองพุทราสามกล้วย สี่พริกห้าแก้วมังกร หก ถั่วลิสง เจ็ด ข้าวโพดโอ้แปดเก้าอย่างครับ รวมจะสิบอย่างแหละนะผมว่าน่าจะสิบอย่างมีทั้งข่า ตะไคร้ ข่าตะไคร้แล้วก็ข้าวโพดอีก ลิ้นจี่อีกละมุดกระสวยมาเลยอีก เอ่อลำไยคริสตัลอีกโอ้โหเยอะแยะครับ ในสวนเราตอนนี้เริ่มมี สิบกว่าอย่างได้ไม่ใช่สิบอย่างสิบกว่าอย่าง โอ้โหนี่ก็เริ่มใกล้ห่อแล้วนี่ เริ่มแล้วนะครับพรุ่งนี้จะเอา ถุงห่อฝรั่งมาสักหน่อยฮะ เผื่อลูกไหนพอห่อเราก็จะจัดการห่อให้เขาซะเลยนะครับผม โอ้เก็บกิ่งพวก เหลืองๆทิ้งดีกว่า เก็บทิ้งครับ เก็บทิ้งฝรั่งก็ออกเยอะ โอเคตอนนี้ก็ หกโมงกว่าๆแล้วผมก็จะกลับบ้านแล้วครับผม น้ำก็ไม่ได้ลดดีจริงๆหน้าฝนน้ำไม่ลดแต่เสียอย่างเดียว หญ้าเยอะแล้วก็แมลงศัตรูพืชเยอะ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็อยู่ในสวน กับบรรยากาศท้องฟ้า โปร่งใสฝั่งนี้ แต่อึมครึมฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ดูมืดซะหน่อย นะครับท้องฟ้า แต่ก็มืดทุกที่แหละครับดูด้วยตาเปล่านี่ก็มืดแต่ถ้าผ่าน กล้องโทรศัพท์ก็น่าจะไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ โอ้เก็บใบทิ้งอีกสักหน่อยใบเหลืองเยอะเลย นะครับ ต้น ฝรั่งนะฮะ โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมจบคลิปที่สวนฝรั่ง เกษตรผสมผสานนะครับผมเกษตรทำซะครับ ทุกคนสามารถทำได้ครับขอให้มีความตั้งใจและอดทน ในการทำนะครับผม ทุกๆอย่างค่อยๆเรียนรู้และทุกๆอย่างค่อยๆทำไปครับ ไม่ว่าเรื่องอะไร อยู่ที่เราว่าจะทำ หรือไม่ทำไม่ว่ากิจการงานใดก็ตามนะครับผม ทำให้ถึงที่สุดทำให้ดีที่สุด ดีไม่ดีเราก็เรียนรู้และศึกษาไปเรื่อยๆครับผมทุกอย่างมันจะดีเองครับผมขอให้มีความตั้งใจและมีวิ และมีวินัยในการทำนะครับผมตั้งใจวินัยในการทำไม่ว่าเรื่องต่างๆที่เข้าผ่านมาในชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมเกษตร <laughs> เกษตรทำซะครับผมขอบคุณครับ